สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับช่องหลอดมาแล้วนะครับอ่ะลุงพลก็ได้ อ่าจัดเตรียมสถานที่เตรียมพวก ผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับ
จำไม่ผิดนะ
ตรงหน้าบริเวณงานตรงนี้นะครับ เอฟ ซี เนาะ ก็รู้ว่าลุงจะทำอะไรต่อนะครับผมเนาะรอดูสัก แป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้บรรยากาศที่ไร่ภูหลวงก็มีลมพัด ชิวๆใช่ไหมไทยบ้านนอก
ครับผม
มีลมไหมลมลมเย็นๆเนาะ
อ่าลมพัดใครเนี่ย
นะ อืมลมพัดเย็นๆเด้ออือหือ
สวัสดีพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ไร่ภูหลวงนะครับท่านผู้หลวงก็กำลังเตรียมงานอยู่นะครับผมเกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์นะครับผม
ครับ เราดูสถานที่รอบๆนะครับบรรยากาศว่า มีต้นมงต้นไม้นะครับอันสวยงามนะครับผม
โน
อืม
อ่าอ่าโอเคโอเค เอายังไม่ทันจบเอาไหมยังมาชัดเจนเลยเอาไหม
อิหยัง เอาล่ะ เขาสิให้ข่อย
อันนี้ก็
ได้ไหม
เสื้อก็เป็น ที อาร์ Screen นะครับผมเป็นลายสวยมากนะครับเนาะ
สรุปว่า
คิดบอก
น้องเขาจะหันเขาจะหันมาไหน
คิดบอก ไม่เอาใส่สลับไง
โอ้โหดูจากรองเท้านะโจ้โจ้ไปเปลี่ยนรองเท้ามาใหม่
ดู
เออ โอ้โห
โอ้โห แล้วแล้วแล้วด้านนี้เดี๋ยว ด้านนี้ หมายความว่า
โอ้โหกัปตัน
หมายว่าเหลืองอยู่ตรงกลาง
ต่อเลยนะ
ได้สิท่านเข้ามาดูแล้วก็เดี๋ยวชมบรรยากาศนะครับผมเนาะตอนนี้กำลังจัดเตรียมงานเสื้อคลุมสรองวันเกิดนะฮะ
กันระเบิด
เอฟ ซี ท่านไหนว่างนะครับขอเรียนเชิญนะครับที่บรรลัยโพหลวงนะครับ เอฟ ซี
ก็แสดงว่าอันนี้เป็นด้านซ้าย
นะครับ ลุงก็ได้เตรียมจัดงานนะครับผมเนาะก็มีรางวัลมีแก้วน้ำ
ทำไมเขาใส่สีเขียว
มี อ่าผลิตภัณฑ์
ทำไม
ไม่ใส่สลับใส่สลับ
ของที อาร์ Screen นะครับผมเนาะผลิตภัณฑ์
ไทยแล้วก็ทองเหลืองแล้วก็ไทยทองเหลือง
เราทำให้กลางสอง
แม่นใส่ตรงกลางสอง
ไปจ้ะ
อย่าง
เอาไปไปเอาขึ้น
สลับนะ
ไปเอาขึ้นเดี๋ยวมันเสร็จแล้ว
อะไรครับ
พี่น้องครับ
ปลา นี่คือบรรยากาศ
ท้องครับท้อง
พี่น้องครับ
นะครับ
แน่นี่ท้องแน่นี่
ขออนุญาต
ท้องสิบเดือนแล้ว
อาทิตย์กว่าๆช่างพงท้องแล้วคุณพันธ์ เอาเสื้อสีแดงมาเปลี่ยนอยู่
กัปตัน สีไหนเนี่ย
สีเขียวครับ
ชมพูชมพู
เราจะมีแนวทาง
นี่นี่บอสบอส
แข่งขันกับเขา
บอสสีบอสสี
สีชมพู
หัวหน้าทีมหัวหน้าทีม
อืม
แต่ใส่สีเขียวผมไม่มีเสื้อสีเขียว
ตอนนี้กันนะ กันนะตกเถียงกันเรื่องสีว่าสีไหนสีไหน
ไม่ไม่ จะมี
วันนั้นถ้าหาไอ้เชือกมาผูก
มีอะไรรัดแขนใช่ไหมสี
ใส่
เนาะ
สี
โบเป็นสีอะใส่แขนไว้
เขาจะเซลลวดลวดทองแดงมาแขนไว้ต่อใช่ครับ
อ่า
จะมีริบบิ้นอยู่
ผู้ใดดื้อเสียบปลั๊กเลยนะ
อืม
มี
โดยเฉพาะ
โอเคโอเค
ริบบิ้นมัด
เจ้านั่นแหละ
โอเคโอเคครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่น้อง
มัดแสดงสีอยู่ เอาไม่ใช่
ประมาณนี้ครับ
ประมาณนี้นะ
ตาชาญมา
โอเคครับสวัสดีครับ
โอ้โหตาชาญรูปหล่อมาแล้วครับโอ
โอ้โหตาชาญ้
พ่อชาญรูปหล่อมากเลยนะครับ
ซ้ายนะครับซ้ายนะครับ
รางวัลใหญ่เลยใช่ค่ะ
ใครมาแล้วอย่าลืมกดติดตามให้หลอดด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับผมคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนนะครับผม
อะไรครับ
ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
เอฟ ซี ลุงพลลงชื่อได้เลย นะคะสวัสดีค่ะนะคะขอบคุณมากๆเนาะอุ้ยอุ้ยอุ้ยสามร้อยแล้วนะคะค่ะอีกสี่สิบนะคะ โอ้คนดูเยอะมากเลย
โอ้โหพี่หนึ่ง
คนน่ารักอย่างนี้แหละอุ้ย ยอมจะขวางกับเพจอีกก่อนไม่เขายอมนะยอมจะขวางเลยนะคะ คุณเอเอรางวัลใหญ่คืออะไรคะลุงขารางวัลใหญ่คืออะไรคะ
นี่ไงรถตู้ไง
รถตู้
ไม่เอาครับ ไม่เอาครับ
ช่างพงตอบนะลุงไม่ได้ตอบรถตู้นะ